ตีสามครึ่งตีละครั้ง ตีสี่ถึงตีห้านี่ก็เป็นการ ออกกำลังกายศึกษาเรื่องกายา ยากายคตาสติ เพื่อที่จะให้เรามีการฝึกฝน ให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจที่เคยทำมา มาไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวันตั้งแต่อยู่ที่ วัดถ้ำวัดดอยงานเยอะนะ ก็เลยภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็มันกลับมา กลับมาอีก ก็คงจะต้องเริ่มต้นใหม่นะ ตามปกติแล้วที่วัดถ้ำเราจะ ออกกำลังกายดื่มน้ำ ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ก็ทำให้อาตมาทำงานได้ทั้งปีโดยที่ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่บางช่วงงานมันหลายๆอย่างนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ ทุยิวัฒธรรมนี่ได้อาบน้ำอุ่นจัดเช้าเย็น แต่ที่วัดดอยเนี่ยบางทีบางวันก็ได้อาบบางวันก็ไม่ได้อาบเพราะงานเยอะ เพราะว่าเรายังไม่มี โซลาร์เซลล์ที่นั่น ใช้โซลาร์เซลล์ต้มน้ำมันก็จะได้ ทำได้อาบได้ตลอดแต่จะให้คนต้มโยมแม่แกต้มทุกวันก็ไม่ไหว ก็เลยขาดบ้างอาบน้ำเย็นบ้าง ร้อนบ้างสลับกัน จะทำให้ภูมิแพ้มันกลับ <coughs> ก็อยากจะให้ ศึกษาเรื่องกายเรื่องจิตให้ ให้ทะลุปูโปร่งนะว่า เราสามารถรักษาตัวเองได้ทั้งกายทั้งจิต แล้วก็รู้ว่าเหตุผลเขา เจ็บป่วยเพราะอะไรเขาไม่เจ็บป่วยเพราะอะไรเนี่ย เรารู้ความเป็นไปเป็นมาของเหตุของทุกข์นั่นเถอะ ร่างกายเออเรารู้ล่วงหน้าว่าเออถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราต้องไม่สบายนะ ถ้าทำอย่างนี้เราต้องสบายนะ เรารู้ล่วงหน้า แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ล่วงหน้าเนี่ยทุกอย่างเป็นไปด้วยความเหตุปัจจัยที่เราไม่รู้ นี่ <coughs> เรียกว่าเป็นอวิชชา การปฏิบัติเราก็ไม่ได้ผล แต่เรารู้ว่าเออถ้าเราทำงานหนักเนี่ยอารมณ์เราต้องแปรปรวนเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราทำงานพอดีอารมณ์จะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเราภาวนามากอารมณ์ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าภาวนาน้อยอารมณ์ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องรู้ ถ้าเราไม่สามารถจะรู้ สิ่งเหล่านี้ ล่วงหน้าหรือว่าไม่รู้เหตุปัจจัยของทุกข์ การปฏิบัติเราก็จะมีความหมายน้อยลงไป ดังนั้นก็จึงอยากจะให้ ศึกษาเรื่องกายเรื่องใจให้ ทะลุปลุกโปร่ง สามารถควบคุมเหตุปัจจัยของมันได้ สมัยใดเราสบายก็รู้เหตุปัจจัยว่าทำไมจึงสบาย สมัยในสมัยใดไม่สบายก็ต้องรู้เหตุปัจจัยว่าทำไมไม่สบาย ทำไมใดจิตของเรา ถอยหลังเราก็ต้องรู้เหตุปัจจัยว่าทำไมมันจึงถอยหลัง สมัยใดจิตเราก้าวหน้าก็ต้องรู้เหตุปัจจัยว่าทำไมจึงก้าวหน้า ลักษณะนี้ก็เลยทำวิปัสสนารู้ที่ไปที่มารู้ความก้าวหน้าถอยหลังรู้ความเสื่อมความเจริญ ของกายของจิต ก็รู้เหตุปัจจัย อย่างนี้มันก็สามารถจะแก้ไขควบคุมอยู่เหนือกฎ ของอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ แต่ถ้าเรายังควบคุมไม่เข้าใจเงื่อนไขสิ่งเหล่านี้ วิปัสสนาของเราก็ยังไม่เข้มแข็ง โอกาสที่เราจะ เศร้าหมอง เสื่อมก็มีเยอะนะ ที่หลักการอันหนึ่งอยากจะบอกก็คือว่าทำอย่างไรที่ สามารถทำงานได้ตลอดเวลาโดยที่ การปฏิบัติหรือภูมิธรรมของเราไม่เสื่อมเลยเนี่ย จุดนี้ คือหมายความว่าทำงานได้ด้วยแล้วภูมิธรรมก็ไม่ตกภูมิธรรมก้าวหน้าไปด้วยเรื่อยๆเนี่ย ทำอย่างไร แต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติน้อยทำงานมากภูมิธรรมก็ตกถดถอย ความทุกข์และปัญหาและสิ่งรอบข้างก็เกิดปัญหา เพราะว่าเราจับจุดตรงนี้ยังไม่ได้ จุดมันก็คือว่าการรู้จากรูปจากนามเนี่ยเพื่อให้แยกให้เห็นว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม เพราะ เราเข้าใจรูปธรรมนามธรรมแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า รูปหน้าที่ของรูปธรรมก็คือจะต้องเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายและแตกดับ ไม่ว่าในรูปที่เป็นส่วนของ รูปของกาย รูปของกายก็ตามรูปของจิตก็ตามในส่วนที่เป็นรูปนามก็ตามนามรูปก็ตาม มันจะต้อง อยู่ตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตารูปมีที่ไหน อนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปถึงที่นั่นไม่ว่าจะเป็นรูปของ กายหรือเป็นรูปของจิตก็ตามเป็นรูปของความคิดก็ตามความเสื่อมความแตกดับต้องตามไปถึงที่นั่น ทีนี้มันมีทางออกอย่างก็คือว่าเราต้องมาอาศัยนามล้วนๆนามที่ไม่มีรูปเลยเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้อย่างไร ก็คืออยู่ความรู้สึกตัวอย่างมั่นคงได้อย่างไรถ้าว่าตามภาษา แต่ถ้าจำเป็นเราต้องใช้รูปอะ เช่นเราคิดถึงปัญหาต่างๆต้องอาศัยรูป ต้องอาศัยสมมุติเป็นตัวสื่อในการคิดรูปก็ต้องปรากฏ เราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อมีรูปปรากฏในใจอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ต้องปรากฏ เราก็ต้องรับผล วิบากที่จะเกิดขึ้นตรงกับรูป แต่ถ้าหากว่ารีบใช้แล้วก็รีบวาง ก็จะมีผลน้อยเช่นเราใช้ไฟ ถ้าเรารู้จักควบคุมไฟรู้จัก ทำระบบไฟให้แน่นอนเนี่ยเมื่อต้องการใช้ก็เปิดไม่ต้องการใช้ก็ปิด ไฟนั้นก็จะไม่ทำอันตรายแก่เราไฟนั้นก็จะเป็นประโยชน์แก่เรา รูปเหมือนกันถ้าเรารู้จักกฎของมันเนี่ย มันก็จะไม่ทำอันตรายต่อถึงแม้ว่ามันจะไปเป็นไปตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เราควบคุมเงื่อนไขนั้นได้ ถ้าเราไม่ใช้รูปเลยไม่ใช้สมมุติเลยเราก็อยู่ในโลกนี้ไม่ได้ แต่เราจะรู้จักใช้ รู้จักเงื่อนไขในการใช้มันก็จะเอื้อประโยชน์ต่อเรา แต่ในช่วงไหนที่เราไม่ต้องการใช้รูปเราก็หยุดความคิดทุกอย่างได้ให้ใจนี้ว่างเปล่าให้เหลือแต่ความรู้สึกตัวล้วนๆเนี่ย เมื่อเราต้องการที่จะใช้มันก็หยิบมาใช้ตั้งใจที่จะคิด แทนที่เราจะคิดสักชั่วโมงแต่ความจริงคิดเพื่อทำการทำงานให้จบก็ห้านาทีมันก็จบ แล้วหลังจากนั้นจิตของเราต้องว่าง จิตก็จะไม่ไปอยู่กับรูป นามรูปก็ไม่ปรากฏเมื่อนามรูปไม่ปรากฏอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ปรากฏจิตก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิม เพราะไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไป เป็นเงื่อนไขทำให้แปรปรวน แต่เดี๋ยวนี้เราลองสำรวจดูว่าเราใช้รูปอย่างนั้นไหม ในชีวิตประจำวันของเรา ใช้รูปเหมือนเราใช้ไฟ ไฟหุงข้าวต้มแกงเราก็เปิดเสร็จธุระหุงข้าวต้มแกงแล้วก็ปิด แสงสว่างเราต้องการแสงสว่างเราก็เปิด เสร็จธุระกิจเราก็ปิด นี่คือการใช้ไฟ เอื้อประโยชน์ แต่ถ้าเราหุงข้าวต้มแกงเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สทิ้งเอาไว้ทั้งวันทั้งคืนเกิดอะไรขึ้น ไฟที่เสร็จแล้วก็ไม่ต้องปิดเกิดอะไรขึ้น ใจเราก็เช่นนั้นเหมือนกันเราจึงไม่สงสัยว่าทำไมมันจึงก้าวหน้าทำไมจึงถอยหลังทำไมมันจึงเสื่อมทำไมมันเจริญกฎอันเดียวกันเลยไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ทำไมเราจึงทำไม่ได้เพราะ อันหนึ่งมันเป็นกฎทางนามธรรมอันหนึ่งเป็นกฎทางรูปธรรม นะ ทีนี้ในแง่ของนามธรรมเนี่ยเราจะต้องมีธรรมจักษุ หรือ ปัญญาจักษุหรือพุทธจักษุเราถึงจะจัดการมันได้ถูกต้อง ถ้าพุทธจักษุหรือธรรมจักษุของเราไม่เข้มแข็งไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้งพอเราก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการเกี่ยวกับกฎของรูปที่ปรากฏไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ไม่ถูกต้องนั่นคือเหตุของทุกข์ต้องเกิดแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเกี่ยวข้องกับรูปรูปต้องไปตามกฎของมันคืออนิจจังทุกขังอนัตตาต้องเปลี่ยนแปลงต้องเสื่อมสลาย ต้องแตกดับ จะเราจะโดยเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม นะมันต้องเป็นไปตามกฎอันนั้นเมื่อเรารู้กฎอันนี้เราก็ดึงจิตมาอยู่กับนาม ซึ่งมันอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงเหนือการแตกดับเหนือการเสื่อมสลาย อมตะธรรมก็เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นอมตะธรรมคือการยกจิตอยู่เหนือกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือภาวะที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ตาย เป็นอมตะ ไม่ตายคือไม่ทุกข์ในพุทธศาสนา ไม่ตายไม่ได้หมายถึงว่าไม่ตายจากร่างนี้ ไม่ตายคือจิตไม่ตายจาก ตัวสภาวะ ที่เป็นนาม นะและตัวกุศลธรรมทั้งหลายก็เป็นนามทั้งหมดเช่นสติก็เป็นนามสมาธิก็เป็นนามปัญญาก็เป็นนาม แต่ในสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลมันก็เป็นรูปทั้งหมดเหมือนกัน ดังนั้นเองเราจึง มาฝึกฝนปฏิบัติเพื่อพอกพูนกำลังของนาม และเพื่อการ ใช้รูปให้ถูก ตามหน้าที่ของมัน ถ้าเราไม่เข้าใจรูปนามหรือเข้าใจรูปนามไม่ถูกตั้งแต่ต้นเราใช้รูปใช้นามไม่เป็น นั่นแหละคือการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ถ้าทำด้วยความอยากทำด้วยอุปาทานมันก็เหมือนก้าวแต่พอหยุดปฏิบัติก็กลับมาที่เดิม จะเป็นอย่างนี้ทุกกรณีไป อันนี้คือกฎของสัจธรรม ใครรู้จักกฎอันนี้ก็คนนั้นก็ รู้จักปรับ ตัวเองจะทุกข์สักเท่าไหร่ตัวเองจะสุขสักเท่าไหร่ ตัวเองจะสงบเท่าไหร่ตัวเองจะไม่สงบสักเท่าไหร่เหมือนเราจัดการเรื่องไฟอ่ะไฟที่จะเร่งค่อยเร่งแรงเร่ง ช้าเร่งเร็วขนาดไหนเราคอนโทรลควบคุมมันได้ แสงสว่างเนี่ยเราต้องการสักกี่หลอดไม่ต้องการสักกี่หลอดต้องการให้แสงสว่างนะควบคุมมันได้เพราะเราจะเซตระบบนะเข้าที่หมดแล้ว แต่เราได้เซตระบบของจิตของใจของเราไหมที่การปฏิบัติตลอดเวลาสามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีเราเซตระบบของจิตเป็นหรือยัง ถ้าสั่งเซตระบบของจิตไม่เป็นอันนั้นคือการปฏิบัติขึ้นขึ้นลงลงก้าวก้าวถอยถอยอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเราก็เสียท่าแล้วทีนี้ เพราะไม่สามารถควบคุมเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงได้ นั้นมาจึงไม่แปลกใจว่า <coughs> คนปฏิบัติทำไมจึงก้าวหน้าทำไมจึงถอยทำไมจึงบางคนก้าวหน้าไปเรื่อยๆบางคนถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะเขายังไม่สามารถจัดการระบบเรื่องรูปเรื่องนามให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ในการปฏิบัติไม่ใช่มานั่งทำเฉพาะ เวลาที่จะทำเท่านั้นต้องทำตลอดเวลาทีเดียว แล้วให้ชัดเจนด้วยไม่ใช่เป็นการประยุกต์ใช้แบบลมๆแรงๆอ้างไปว่าเวลาทำงานก็ปฏิบัติได้นะก็ปฏิบัติได้แต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะในร้อยหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่คุ้มกัน ถ้าห้าสิบ ห้าสิบอ่าก็ยังเท่าตัว แต่อย่างน้อยท่านบอกให้ได้สามสิบ เจ็ดสิบให้รู้สึกตัวถึงเจ็ดสิบไม่รู้สึกตัวแค่สามสิบก็ยังพออยู่ได้ แต่รู้สึกตัวห้าสิบไม่รู้สึกตัวห้าสิบมันก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นนะ เราก็ลบไปเรื่อยๆเลยติดลบไปเรื่อยๆนั่นแหละคือเหตุของทุกข์ของเรา เมื่อเราไปค้า ลงทุนไปห้าสิบบาทได้มา ร้อยหนึ่งก็เท่ากับศูนย์ ได้มาห้าสิบเท่ากับศูนย์ลงทุนไปห้าสิบได้มาห้าสิบก็เท่ากับศูนย์พอดี แต่ว่าไอ้การศูนย์ตรงนั้นหมายความว่าเราต้องเสียแรงไปด้วยเสียเวลาไปด้วย ตามหลักแล้วมันก็จะต้องได้อีกห้าสิบนะมันจะได้ค่าแรงคืน แต่ว่าในชีวิตประจำวันเราไม่ได้คำนึงไม่ได้คำนวณถึงเรื่องเหล่านี้เอามาใช้ในแง่ของนามและรูปเป็นรูปและนาม แล้วก็ยอมสูญเสียแล้วก็ยอมขาดทุนไปไม่เว้นแต่ละวัน ความทุกข์และปัญหาไม่ต้องพูดถึงต้องมาแน่นอน นะ เราไม่อยากให้เกิดมันต้องเกิด แต่ถ้าเราทำตามกฎเกณฑ์ของรูปและนามอย่างถูกต้องเราอยากให้มันเกิดเท่าไรปัญหามันก็ไม่เกิด เพราะมันเป็นกฎของมันนะ นะ นั้นนั้นจึงไม่อยากจะให้ประมาทในเรื่องการศึกษาและทำความเข้าใจ การปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนไม่ใช่อยู่ที่รูปแบบอย่างเดียวอยู่ที่ความเข้าใจสำคัญ และความเข้าใจนี้ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจแล้วก็ ครั้งแล้ว ก็จบไม่ใช่ต้องทำความเข้าใจตลอดเวลาทีเดียว เพราะอะไรเพราะเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงทางรูปมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ต้องทำความเข้าใจกับมันตลอดเวลา จนกระทั่งวันใดวันหนึ่งความเข้าใจอันนี้เกิดความชำนิชำนาญ เป็นอัตโนมัติอันนั้นแหละถึงไว้ใจได้ ความเข้าใจมันกลายเป็นตัวญาณปัญญา เหมือนกับเราเซตระบบของน้ำของไฟให้เป็น auto เมื่อใดเราเซตระบบเป็น automatic ได้ก็เราไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำงานเมื่อไหร่มันทำของมันเอง แต่ตราบใดที่เรา set automatic ไม่ได้เราก็ต้องใช้ manual คือต้องจะใช้แต่ละทีก็ต้องไปกดไปเปิดด้วยมือเขาเรียกว่า manual แต่ถ้าหากว่าเราสามารถเซตระบบเป็น auto ถ้าเป็นจิตก็คือเราสามารถเข้าสู่ภาวะที่เป็นปรมัตถ์ได้แล้วเป็น automatic เป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมจึงปรารถนาที่จะรู้ปรมัตถ์กันเพื่อให้ไปสู่ ภาวะที่เป็นเอง รู้เองเห็นเองเป็นเอง แต่การกระทำของเรามันมันสมควรที่จะเป็นเองได้ไหมมันสมควรที่เป็นปรมัตถ์ได้ไหมเนี่ย เราต้องไปศึกษาจุดนั้น ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องอย่างนี้ล้มลุกคลุกคลานกันไปตลอดอาตมาเองก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด จนมาถึงจุดของมันเราก็ศึกษา จากความผิดพลาดความล้มเหลวความทุกข์ของเรามาตลอด ในที่สุดเราก็พยายามแก้ จุดไหนมันเป็นจุดบอดจุดไหนเป็นจุดดับของการปฏิบัติต้องแก้อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวจะ ยักยักยื้อยื้อเอื้อต่อกิเลสโลภะจริตโทสะจริตไม่ได้ทีเดียวนะไม่สำเร็จชีวิตของเรานี่มันไม่พอ เพราะไม่กี่ปีมันก็จะต้องเจ็บต้องตายไปแล้ว เราจะมามัวเสียเวลากับเรื่อง เล็กๆน้อยไร้สาระไปวันๆมันไม่ได้นะชีวิตของเรามันจำกัด นั้นจะทำอะไรก็ต้องรีบทำให้มันชัดเจนนะเราจะเอาอยัางไงจะลุยเรื่องวัตถุก็ลุยให้เต็มที่จะได้ทุกข์เยอะๆขึ้นจะได้เข็ดหลาบไวๆ ถ้ามันกึ่งๆกลางๆหรือมันทรมาน ถ้าจะลุยทางนามธรรมก็ลุยให้เต็มที่ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องวัตถุอย่างไม่เป็นพิษเป็นภัย ถ้าด้านด้านปรมัตถ์ นามธรรมของเรายังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดการมาเกี่ยวข้องวัตถุก็คือการ เผาตัวเอง ตายทั้งเป็น ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันนะตัวใครตัวมันนะถึงจุดนั้นนะเพราะมันมีแต่ละคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและมีสิทธิที่จะสร้างทุกข์ให้กับตัวเองได้ นะ เพราะฉะนั้นจึง อยากจะบอกจุดสำคัญเนี่ยเนื่องจากเรามีเวลามาพบกันน้อย แต่ถ้าในช่วงเวลาน้อยๆถ้าหากเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ แต่ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วก็ ลืม จะด้วยอะไรก็ไม่รู้กันนะ แต่ว่าจะมาทบทวนทบทวนใช้อาจจะเกี่ยวข้องได้หลายอย่าง ความน่าเชื่อถือความเคารพ บูชาไม่เพียงพอ ผู้พูดไม่เป็นที่ตั้งของความเคารพอย่างสูงสุดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดจึงไม่มีความหมายพอที่จะดลบันดาลให้ ทำตามได้อย่างเข้มแข็ง มันก็มีหลายส่วนประกอบกันหรือสติปัญญาของเราไม่ไม่พอที่จะพิจารณาถึงจุดที่พูดว่าทำนี้ถูกหรือทำนี้ผิด หรือเราตั้งเป้าหมายไว้คนละอย่าง เพราะเป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่ไปสู่ปรมัตถ์หรือมรรคผลนิพพานแต่เราใช้ปรมัตถ์และมรรคผลนิพพานเป็น <coughs> ตัว เป้าที่ ล่อเป้าให้ไปเฉยๆแต่ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงเป็นเป้าล่อเฉยๆอย่างนี้ก็มี ถ้าอย่างนั้นก็อันตรายนะเราจะต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แต่ในกรณีที่สติปัญญาเราไม่เพียงพอเนี่ยเราพัฒนาได้ นะพัฒนาได้ โดยการใช้หลักสามประการคือหนึ่ง ฟัง บ่อยๆสองฟังแล้วเอาไปคิดพิจารณาขบให้แตกในสิ่งที่เราได้ฟังมา สามแล้วเอาเราไปลองทำดูให้ถูก ทำอย่างเงี้ย บ่อยๆครั้งห้าครั้งสิบครั้ง ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ทำอย่างเงี้ยปัญญามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเคยมีความพยายามในจุดนี้บ้างไหม ไม่เคยมีความพยายามจุดนี้ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเราเคยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราเคยรู้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้าเรามีความจริงใจต่อมรรคผลนิพพานจริงๆต้อง อดทนเสียสละเพื่อตอกย้ำ ทำสิ่งนี้บ่อยๆมันก็เป็นไปได้ แล้วแต่เหตุปัจจัยจะเป็นมันก็ไม่ได้แล้วหย่อนยาน เพราะคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ของพระพุทธเจ้ามันมันมีระดับ